ครับนี่จะมาทำเป็น น้ำจิ้ม สำหรับจิ้มกระเพาะปลานะครับ ก็ง่ายๆครับ ใช้พริกชี้ฟ้า สีเหลืองสีส้มเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตำกับกระเทียมครับ อ่าเดี๋ยวเราตำกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ ไม่ต้องแหลกมากนะครับหยาบๆนี่ครับตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่พริกเลยครับ พริกนี่เราจะหั่น ก่อนก็ได้นะครับ จะได้ตำง่ายๆ โขลกไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะฮะ จะได้มี texture ของเนื้อพริกกับกระเทียม ครับ พอเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาปรุงครับ น้ำจิ้มแบบนี้ก็ทำกินได้ทั้ง กระเพาะปลาข้าวขาหมูอะไรนะครับ เราใส่เกลือแล้วใส่น้ำส้มสายชูครับ
เขี่ย
ก็เติมน้ำอุ่นลงไปหน่อยครับ ชิมดูให้ได้รสชาติที่ต้องการนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ น้ำจิ้มง่ายๆครับ น้ำจิ้มข้าวขาหมู น้ำจิ้มกระเพาะปลาอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่ไง